มนุษย์เราเนี่ยไปสร้างอะไรขึ้นมาบ้าๆบอๆนะว่าผมนี่คือของสูง นะครับเท้านี่คือของต่ำแต่ให้เลือกหัวโล้นกับขาด้วนแม่งเลือกหัวโล้น ใช่ไหมเพอๆหัวนี่แม่งไม่สะมีเป็นที่อยู่อาศัยของเหาเองใช่ไหมครับสกปรกโสโครกเหม็นหัวเหม็นทันตุขึ้นหัวทั้งที่เท้าเนี่ยสำคัญกว่าผม เสือกบอกว่าเท้าเป็นของต่ำไอ้บ้าเนี่ย นะครับนี่ฮะเพราะเราเนี่ยไปนี่คือของสูงอันนี้ของต่ำแต่ถามเอามึงกันเลือกระหว่างหัวโล้นกับขาด้วนมึงกันเลือกอะไรสัตว์ใครเลือกเอากูไม่ได้กูขาด้วนไม่เป็นไรแต่ยังไงกูต้องมีผม <laughs> เอาแบบนั้นเลยป่ะปัญญาอ่อนนะครับนะโลกนี้มันต้องเปลี่ยนไปต้องเปลี่ยนวิธีการคิดใหม่แล้ว นะผมเป็นคนคิดแบบขวางโลกใช่ไหมไอ้อารันตรงเห็นด้วยไหมอารัน นะเข้ามากวนตีนผิดที่แล้วมึงอย่างรู้นี่หมาพิทบูลนะเว้ย ผมนึกไม่ค่อยโกรธใครเรียกผมไอ้หมาพิทบูลโอ้โหกูเลยภูมิใจมาก นะเพราะหมาพิทบูลนี่แม่งครับใจถึงกล้าหาญไม่กลัวตาย กัดไม่ปล่อยซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ นะไม่ทรยศบางคนมาชื่นชมว่าหงส์โอ้โหหงส์นี่คือของสูงหมานี่คือสัตว์ชั้นต่ำหงส์คือชั้นสูง นะครับหงส์บินอยู่บนฟ้า แต่กูก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรของหงส์เลย ว่าหมาไม่มีประโยชน์กับหงส์นะเฝ้าบ้านได้ เป็นเพื่อนได้ครับหงส์แม่งไอ้เหี้ยไม่มีอะไรแล้วมีแต่ความงามฉะนั้นต้องเปลี่ยนใหม่ครับวิธีการคิดของเราต้องคิดอะไรในเชิงเหตุผลมากขึ้นนะไอ้ความงมงายนะครับ ควรจะลดน้อยหน่อยสิ่งสมมุตินะครับความจอมปลอมทั้งหลายแหล่นะใช่ไหมเราคิดดูดิเราเนี่ยเราอยู่กับความจริงดีกว่าไหมอยู่กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ดีกว่าไหมบางคนรังเกียจเหี้ยนะผมบอกนะมึงถ้าเกิดว่าถ้าประเทศไทยแก้กฎหมายนะให้ทำฟาร์มเหี้ยได้นะเรารวยนะเพราะหนังเหี้ยไทยนี่แม่งสวยมากเลย <laughs> เป็นที่ต้องการทั้งต่างชาตินะครับนะอลันฟังกูไปคิดนะผมพูดให้คิดนะเผื่อคุณจะฉลาดขึ้นช่วงเวลาอย่างนี้มันต้องอารมณ์ทำมาหาแดกแล้วมึงนะ จังไรนะมึงเนี่ยกลัวพ่อแม่ไม่สั่งสอนนะขาดการอบรมอาจจะมีแต่แม่ไม่มีพ่อเพราะไม่รู้พ่อเป็นใครใช่ไหม ดังนั้นจะทะลึ่งกับกูอีกเล่นกับมาร์คพิทบู มาร์คว่าพญานาคมีจริงเปล่าไม่มีหรอก ใครเอาพญานาคมาให้ผมให้ตัวละล้านใครมีพญานาคจับมาผมให้ตัวละล้าน10 ล้านก็ได้ตัวละ10 ล้าน ผมรับซื้อไม่อั้น นะพญานาครับซื้อไม่อั้น ถ้าใครมีนะครับผมจะทำสวนพญานาคนะใครมีพญานาคนะครับ ผมซื้อ เอามาเลยคุณจะขายตัวอะไรผมจะซื้อรับซื้อไม่อั้นรับซื้อพญานาคไม่อั้นผมจะทำสวนพญานาค เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทย เฮ้ยใครจะขโมยไอเดียนะเว้ย นะครับผมจะทำสวนพญานาค จะมีการแสดงโชว์คนเล่นกับพญานาคกูเบื่อละฟาร์มจระเข้ สวนเสือกูก็เบื่อละ นะครับ พญาครุฑก็เอาพญาครุฑก็เอานะครับ อันนั้นจะเป็นสวนลอยฟ้า เพราะพญาครุฑบินได้ แต่ถ้าสวนพญานาคเนี่ยผมจะเน้นไปทางน้ำ แต่ถ้าเป็นสวนพญาครุฑนี่ผมจะทำแนวสูงเชิงสูงหน่อยจะมีกระจกพื้นกระจก นะรับซื้อไม่อั้นแล้วกูจดลิขสิทธิ์แล้วนะใครจะเสือกมาขโมยไอเดียนะเว้ย นะ ใครจะขโมยไอเดียนะ ผมรับซื้อพญานาคกับพญาครุฑไม่อั้น มีเท่าไหร่ปุ๊บผมมีที่อยู่ละหลายพันไร่ ฟาร์มไก่ไม่เอานะฟาร์มไก่ให้เอ๋มันทำ มึงจะเสกผีแม่ยายมาหาคอกูมึงจะเอาแม่ยายทำไมเอาผีลูกสะใภ้ลูกสาวดิวะ ผีแม่ยายมามันแก่ เอาผีลูกสาวดิมาเลย นะถ้าผมกำลังจะหาพ่อแพร่พันธุ์ของพญานาคกับพญาครุฑ กูจะบีดแม่งขายเลยนะโอ้โหเอ๋ทำฟาร์มไก่ กูทำฟาร์มพญาครุฑเฮ้ยเหี้ยราคาต้องดีกว่าแน่ๆนะ อย่าลืมนะ รับซื้อไม่อั้น จ่ายสดชัดเจนไหม ถ้าได้7หัวยิ่งดีเลยถ้า7หัวนี่คือแบบ ราคาคูณ7เพราะมี7หัวตัวเดียวนะมันเลี้ยงง่ายไง คือแม่งมี7หัวแต่มันเอาไปเลี้ยง ร่างหาแดกได้ง่ายเพราะหัวมันเยอะดี ไอ้นี้ปวดฟันก็ให้หัวนี้กินแทนก็ท้ายสุดเลี้ยงลำตัวเดียว น่าจะเลี้ยงง่าย นะไม่ค่อยเรื่องมาก นะ อย่าลืมนะครับ <coughs> มังกรก็เอา สัตว์ประหลาดเอาหมดเลยครับ <coughs> เอาหมด ถ้าผมมีพ่อแม่พันธุ์เมื่อไหร่แล้วผมจะทำสวนขยายพันธุ์เลยนะ พอเยอะมากนะผมจะแบ่งให้ใครอยากได้แบ่งไปเลี้ยงผมก็จะแบ่งมึงมี10 เหรียญพญาครุฑเหรอไอ้เหี้ย เอาแบบกระดุกกระดิกได้ดิโอ้โหครับนะ รับซื้อเหรียญนะครับ เหรียญล้นเทือกอะไม่เอาแล้วครับนะตอนนี้รุ่นขังต้องหลวงพ่อตู่ คือที่ดูแล้วแคล้วคลาด รุ่น72ยังสู้ไม่ได้นะ รุ่น72สู้ไม่ได้ถ้านาทีนี้นะดังสุดหลวงพ่อตู่รุ่น90 แม่ง แคล้วคลาดแบบ ใครมีนะแบ่งให้มันขอเหรียญนึง <laughs> เอาลืมแล้วนี่หัวข้อว่าอะไรผมลืมแล้วเนี่ยชวนคุยออกนอกเรื่องนอกราวเนี่ยฮะ พญานาคกินอะไรเป็นอาหารใช่ไหม ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ผมมีโรงงานผลิตอาหารเดี๋ยวผมให้ทีมงานวิจัยพญานาคเดี๋ยวผมจะทำอาหารสำเร็จรูปสำหรับพญานาค กับพญาครุฑ ผมว่าน่าจะขายดี ทำวิจัยเลยครับวันนี้ตอนนี้ที่ตอนแล้วยุคนี้ยุคของคนหน้าด้านครับ เราคงเห็นนะวันนี้เราคงดูทีวีเราคงเสพข่าวเราคงอะไรเราเห็นสารพัดว่าคือ ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านนี้เมืองนี้นะครับ มันสิ้นแล้วซึ่งยางอาย นะครับอยากทำอะไรก็ทำ นะครับโดยที่ไม่ได้แคร์สายตา ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของประชาชน จริงไหมครับพี่น้องผมนั่งฟังนะไอ้พวกบรรดาสารพัดแถนะออกทีวีกันนะครับ แล้วก็ไอ้พวกแมงเลียนะครับ แมงเลียชิบหายเลยนะครับนะ มันจบไปแล้วอะไรสารพัดสารเพมันไม่จบ มันเพิ่งเริ่มต้น นะสำหรับผมนะครับ นี่คือการเริ่มต้น การเริ่มต้นในการเปลี่ยนแปลง ก้าวไปสู่ความศรีวิไล ที่ผ่านมานะครับ เราอยู่ภายใต้กะลา เราถูกกะลาครอบ นะวันนี้นะครับเด็กๆได้ทำให้เราตาสว่าง เด็กๆกล้าที่จะทุบกะลา กะลาแตก เราเริ่มพูดกันที่ความจริงมากขึ้น นะครับใช่ไหมวันนี้หลายเรื่องที่เราโกหกตัวเองกันมาโดยตลอดเวลาเราเริ่มพูด จากความรู้สึกจริงๆไม่ได้พูดจากความรู้สึกที่ถูกบังคับ เพราะความหวาดกลัว เลยจะไม่ต้องโกหก แต่ลับหลังนินทา นะครับใช่ไหมวันนี้หลายคนผมเจอนะผู้คนมากมายต่างคุยกันที่ความจริง นะกล้าพูดกล้าปฏิเสธ แต่ในอดีต ไม่กล้าที่จะปฏิเสธไม่กล้าที่จะพูด นะครับ บางครั้งเห็นขี้ยังต้องเอามาใส่พานก็ต้องบอกว่าทอง นะครับ แล้ววันนี้นะครับมันคือการเริ่มต้น นะครับจากนี้ไปนะผมเชื่อว่าประเทศไทยจะไม่มีทางเหมือนเดิม คนรุ่นเก่าจะทยอยล้มหายตายจากไปเรื่อยแต่เด็กรุ่นใหม่เกิดขึ้นมานะเขาไม่ได้คืออนาคตนะครับ เด็กวันนี้นะ เขาไม่ได้เป็นเพียงแค่อนาคตนะครับ แต่เขาคือวันนี้ กับวันพรุ่งนี้ ส่วนผู้ใหญ่นะ เขากำลังจะกลายเป็นอดีต กลายเป็นบทเรียน นะครับ เราไม่ต้องพูดถึงเลยครับวันนี้เด็กวันนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่อนาคตแต่เขาคือปัจจุบัน นะครับ เราอยู่กับอดีตมานานเหลือเกินนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับอดีตนานมาก แต่วันนี้นะครับเด็กๆได้ทุบกะลาแตก เราเลยได้กลับมาอยู่กับวันนี้ ฉะนั้นเด็กๆนะครับไม่ได้คืออนาคตเด็กๆคือวันนี้ครับเด็กๆคือปัจจุบันและกำลังจะสร้างอนาคตให้เรา ใช่ไหมวันนี้คุณเห็นไหมว่าวันนี้ถ้าคุณฟังคุณดูผู้ใหญ่หลายๆคนนะ ที่ออกทีวีนะครับ แหกปากอยู่ในสภานะ ไอ้พวกเฮี้ยนี่คือแม่งไม่มีอนาคตแล้วครับ เขาไม่ใช่คนที่จะมาเป็นชนชั้นผู้นำได้ต่อไปแล้ว นะครับเราควรต้องปฏิเสธคนเหล่านี้ได้แล้วที่ผ่านมาเราไม่เคยปฏิเสธมนุษย์เหล่านี้เขาแสดงความหน้าด้านอย่างไร้ยางอาย นะครับต่อหน้าสาธารณชน ออกสื่อด้วย นะครับเขาไม่ลืมไปว่าวันนี้นะครับสายตาครับชาวโลกนะครับ กำลังจับจ้องอยู่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยนะครับ สายตาชาวโลกกำลังจับจ้องเราอยู่ เราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวโดดเดี่ยววันนี้เราจะทำการค้าขายกับทั่วโลก ใช่ไหมครับเรามีการทำธุรกิจค้าขายมีคนนักต่างชาติมาเที่ยวใน บ้านเรานักลงทุนมาอยู่ในบ้านเราใช่ไหมเขาเห็นรู้เห็นความเป็นไปของเรานะ ครับเราจะทำตัวแบบเดิมไม่ได้แล้ว เห็นไหม พฤติกรรมบางอย่างนะที่มันด้อยค่ามนุษย์เราจะทำไม่ได้นะ เราจะต้องทำตัวเราให้เสมอกับชาวโลก วันนี้เราต้องทำตัวเราให้ศิวิไลถ้าเราจะทำมาค้าขาย จะทำธุรกิจร่วมกับเขา จะเป็นเพื่อนกับเขา เราจะต้องปรับตัวเข้าหาเขา นะเราจะอนุรักษ์บางอย่างไม่ได้แล้วบางอย่างเราต้อง บางอย่างที่เป็นความดีความงามเราต้องอนุรักษ์ไว้นี่คือเอกลักษณ์ของคนไทย แต่อะไรที่เป็นความงมงายโง่งมด้อยค่า เราต้องยกเลิกทั้งหมด นะวันนี้เราต้องทำตัวเราให้ศิวิไลถ้าเราจะทำมาค้าขาย จะทำธุรกิจร่วมกับเขา จะเป็นเพื่อนกับเขา เราจะต้องปรับตัวเข้าหาเขา นะเราจะอนุรักษ์บางอย่างไม่ได้แล้วบางอย่างเราต้อง บางอย่างที่เป็นความดีความงามเราต้องอนุรักษ์ไว้นี่คือเอกลักษณ์ของคนไทย แต่อะไรที่เป็นความงมงายโง่งม ด้อยค่า เราต้องยกเลิกทั้งหมด